สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มี ยี่สิบห้า ทริคจากจิตวิทยา หนึ่ง ถ้าคุณสงสัยว่าคนกำลังโกหกให้ขอให้เขาเล่าเรื่องซ้ำอีกครั้ง การเล่าเรื่องเดิมหลายครั้งมักจะเผยจุดผิดพลาดออกมาโดยไม่ตั้งใจ สอง เวลาจะให้คำแนะนำใครให้เริ่มต้นด้วยประโยคว่า คุณน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วและเปิดใจรับฟังมากขึ้น สาม หากต้องการชมใครให้ดูจริงใจลองพูดว่า ต้องยอมรับเลยว่า ก่อนจะชมจะทำให้คำชมน่าเชื่อถือและดูออกมาจากใจ สี่ เวลาถามคำถามที่ยากลองเงียบหลังจากถามเพื่อสร้างความกดดัน ความเงียบจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายใจและพูดมากขึ้น ห้า ถ้ามีใครพูดจาแย่ใส่คุณให้แกล้งทำเหมือนไม่ได้ยินจะบังคับให้อีกฝ่ายพูดซ้ำ ซึ่งจะทำให้เขาดูไม่ดีและรู้สึกผิดเอง หก ใช้ประโยคว่า เราทั้งคู่รู้อยู่แล้วว่า เวลาต้องการให้อีกฝ่ายเห็นด้วย วิธีนี้ช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความยอมรับ เจ็ด เวลานั่งในกลุ่มคนให้เลือกนั่งตรงกลาง เพราะการอยู่ตำแหน่งนี้มักทำให้คุณดูมีอำนาจและได้รับความสนใจ แปด แทนที่จะถามว่า ทำไมถึงทำแบบนั้น ให้ถามว่า อะไรทำให้คุณคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดี วิธีนี้ช่วยให้คำถามดูไม่โจมตีและเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายอธิบาย เก้า เวลาต้องการให้คนลองไอเดียใหม่ๆแทนที่จะพูดว่า คุณควรทำแบบนี้ ลองใช้ประโยคว่า ถ้าลองคิดแบบนี้ดูล่ะ จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นไอเดียของตัวเอง สิบ ถ้าอีกฝ่ายกำลังโกรธลองถามคำถามที่ต้องใช้เหตุผลเช่น คุณคิดว่าเราควรทำอะไรต่อ วิธีนี้จะช่วยลดอารมณ์โกรธและทำให้อีกฝ่ายคิดอย่างมีเหตุผล สิบเอ็ด เวลาต้องการสร้างความประทับใจยิ้มทันทีเมื่อเห็นอีกฝ่ายแล้วค่อยๆให้รอยยิ้มหายไปอย่างเป็นธรรมชาติจะดูจริงใจและไม่เสแสร้ง สิบสอง เวลาคุยกับใครให้พูดชื่อของเขาบ่อยๆ เพราะคนส่วนใหญ่มักรู้สึกดีเมื่อได้ยินชื่อของตัวเอง สิบสาม เวลาจะขอให้ใครทำอะไรให้เพิ่มเหตุผลลงไปหน่อยเช่นลมแรงมากเลยช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยนะ การใช้คำนี้ช่วยเพิ่มโอกาสให้อีกฝ่ายยอมทำตาม สิบสี่ อย่ารีบตอบคำถามทันทีการหยุดคิดเล็กน้อยก่อนตอบจะทำให้คุณดูมั่นใจและน่าเชื่อถือ สิบห้า ถ้าต้องการดึงดูดความสนใจในกลุ่มให้แกล้งทำเหมือนไม่สนใจคนที่คุณอยากให้สนใจก่อน เขาจะพยายามทำให้คุณสนใจเขาเอง สิบหก เวลาพูดช้าและใจเย็นจะทำให้อีกฝ่ายมองว่าคุณจริงจังและน่าเชื่อถือมากขึ้น สิบเจ็ด ใช้ภาษากายเลียนแบบอีกฝ่ายเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติจะช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความสนิทสนมโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว สิบแปด ให้คนอื่นพูดเกี่ยวกับตัวเองเยอะๆเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจและน่าคบหาโดยไม่รู้ตัว สิบเก้า ถ้ามีคนอารมณ์เสียให้ฟังเขาโดยไม่รีบเสนอวิธีแก้ไข จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจและใส่ใจ ยี่สิบ เวลามีคนพยายามสร้างความประทับใจให้คุณ ลองแสดงท่าทีไม่ตื่นเต้นเขาจะพยายามมากขึ้นเพื่อเอาชนะใจคุณ ยี่สิบเอ็ด ถ้าถามคำถามแล้วเงียบหลังอีกฝ่ายตอบ ความเงียบจะกดดันให้อีกฝ่ายพูดมากขึ้น ยี่สิบสอง ถ้าคุณถูกวิจารณ์หนักอย่าป้องกันตัวเองมากเกินไป ความมั่นใจที่แสดงออกมาจะช่วยให้คำวิจารณ์ไม่มีน้ำหนัก ยี่สิบสาม เวลาต้องการแนะนำอะไรที่อาจถูกปฏิเสธให้พูดว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้ว จะช่วยลดแรงต้านและทำให้อีกฝ่ายยอมรับง่ายขึ้น ยี่สิบสี่ เวลาพูดกับคนหมู่มากให้หยุดเล็กน้อยระหว่างประโยคสำคัญ ความเงียบจะทำให้คำพูดของคุณทรงพลังขึ้น ยี่สิบห้า ถ้าอยากให้คนคิดถึงคุณทิ้งบทสนทนาไว้ที่จุดที่ยังไม่จบหรือจบด้วยประโยคที่ทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นเช่น เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเล่าให้ฟังต่อ จะทำให้อีกฝ่ายคิดถึงคุณและอยากคุยต่อ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ได้ผลอย่างไรกลับมาบอกกันบ้างนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย